สวัสดีครับเด็กๆมาพบกับครูปั๊มอีกเช่นเคยกับวิชาภาษาไทยครับของนักเรียนชั้นป สาม ทุกคนนะครับลูกอ้าวเป็นอย่างไรกันบ้างครับเด็กๆยังรักษาสุขภาพเหมือนเดิมเนาะอ่านะครับวันนี้ครูปั๊มมีสิ่งนี้มาฝากนะครับวิธีการใส่แมสเป็นไงครับเด็กๆช่วงนี้เชื้อโรคเยอะเด็กๆออกจากบ้านนะครับรบกวนเด็กๆใส่แมส สองชั้นเพื่อความปลอดภัยเป็นไงครับป้องกันได้ต้อง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แน่เพราะฉะนั้นเด็กๆเวลาใส่แมสใส่ให้ถูกต้องด้วยนะครับปิดจมูกปิดปากนะครับไม่เอาแมสลงมาไว้ที่คางเพราะมันจะทำให้เป็นยังไงครับเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของเราได้ง่ายมากๆเลยเพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องมาตราเหมือนเดิมครับแต่มาตราอะไรขออุบไว้ก่อนเราไปช่วงนี้ของเรากันก่อนครับช่วงคำศัพท์น่ารู้เย้ อ่ะเรามาดู ว่าวันนี้ครูปั๊มจะเสนอคำว่าอะไรบ้างอ่ะคำแรกอ่านว่าพนาวันหมายถึงป่า เด็กๆอ่านตามครูปั๊มนะครับพนาวันหมายถึงป่าเก่งมากครับลูกคำที่สองปฏิกูล หมายถึงสิ่งสกปรกคำที่สองปฏิกูลหมายถึงสิ่งสกปรกอ่าเยี่ยมเลยครับคำที่สามมงคลหมายถึงดีงามอ่ะอีกหนึ่งรอบนะพนาวัน ปฏิกูลมงคลเย่ เก่งเก่งมากเลยครับอ่ะเด็กๆครับถ้าสมมุติว่าลูกจำไม่ได้ลูกเอาสมุดวิชาภาษาไทยมาจดไว้เลยแต่ถ้าลูกจำได้ไม่เป็นไรแต่ครูปั๊มอ่ะ คิดว่าการจดจะทำให้หนูจำได้แม่นขึ้นแล้วเวลาเราลืมเป็นไงครับเราก็เอาที่จดเนี่ยมาอ่านจริงไหมลูกอ่า โอเควันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง อ่ะให้เด็กๆสะกด อ่ามาตราอะไรครับมาตราแม่ กดเย้ ถูกต้องครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องมาตราแม่กดมาตราแม่กดเนี่ยเป็นอย่างไรครับเด็กๆเป็นมาตราที่ เป็นไงสะกดไม่ตรงตามมาตราเพราะว่านอกจากดอเด็กที่สะกดแล้วดอเด็กคือพระเอกเลยนะดอเด็กสะกดแล้วยังมีพยัญชนะตัวอื่นที่สามารถสะกดในมาตราหรือออกเสียงดอเด็กนะครับ อื่นอีกได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นเด็กๆอ่าเรามาดูกันว่ามีพยัญชนะตัวไหนบ้างครับลูกที่สามารถอยู่ในมาตราแม่กดได้ตามครูปั๊มมาเลย เย้ อ่ะเรามานะครับตัวแรกเลยก็คือพระพระเอกของเราก็คือดอเด็กอ่าตามด้วยจอจานตามด้วยชอชิงชอช้างซอโซ่อ่ะแล้วก็ตามด้วยชอกระเชอดอชัดดาตอปะตักทอทานทอมนโททอบุญเทา ต่อเต้า อ่า ถอถุงทอทหารทอธงสอสลาสอฤาษีและสอเสือเย่ เป็นอย่างไรกันบ้างครับอันนี้คือบรรดาพยัญชนะที่มาสะกดในมาตราแม่กดครับอ่ะเราได้พยัญชนะไปแล้วว่าเรารู้ละว่ามีพยัญชนะตัวไหนบ้างที่อยู่ในมาตราแม่กดต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำกันไปกันเลยครับอ่าอ่ะให้ทายติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกหมดเวลาครับครูปั๊มเฉลย คือคำว่าอ่ารถยนต์ นั่นเองรถยนต์เป็นไงครับคำว่ารถถอถุงสะกดแต่อยู่ในมาตราแม่กดนะครับใช้แทนดอเด็กอ่า ต่อไปครับอันนี้อ่านว่าทายมาหนึ่งสองสามถูกต้องครับเก่งมากเลยลูกศิษย์ของครูปั๊มเก่งมากเลยกากบาทคำว่าบาทเป็นไงครับสะกด ด้วยทอทหารแต่ว่าออกเสียงนะครับอยู่ในมาตราแม่กดนั่นเองคำต่อมาคือคำว่าอะไรเนี่ยมอม้างองูมงอะไรมงอะไรมงมงอะไรมงกุฎนั่นเองสะกดด้วยดอชดาเห็นไหมครับนี่คือตัวอย่างคำนะอ้าวต่อไป อ๋อออ่างสระอีออ่างสระอีได้แก่ ได้แก่คำว่า อิจฉาเยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยอิจฉานะครับ อ่าต่อไปต่อไป นี่รอเรือสอเสือ แล้วอันนี้คือแบบ ไม่อยากจะบอกเลยติ๊กตอกติ๊กตอกหมดเวลาเฉลยเลยแล้วกันคือ รสชาตินั่นเองครับเป็นไงครับสะกดทั้งสอเสือสะกดทั้งตอเต่าเลยนะครับอ่าเก่งมากเลยเรามาดูคำต่อไปอ่าคำว่าอะไรเนี่ย อ่าเฉลยเลยหนึ่งสองสามเริ่มครับตอบถูกไหมเอ่ย อ่าคือคำว่าอยุธยาอยุธยาเป็นจังหวัดหนึ่งนะครับนะที่อยู่ติดกรุงเทพเลยเป็นเมืองเก่าของเรานั่นเองอ่าใครตอบถูกบ้างยกมือให้ครูปั๊มเห็นหน่อยเก่งมากเลยครับลูกอ้าว ต่อไปต่อไป อ่า ติ๊กตอกติ๊กตอกทายถูกไหมถ้าทายไม่ถูก ไม่เป็นไรครูปั๊มเฉลยแต่ครูปั๊มเชื่อว่าเด็กๆทุกคนทายถูกนั่นคือคำว่า อนุญาตเย่ อนุญาตไม่มีสระอินะครับถ้าว่าญาติมิตรเนี่ยมีสระอินะ เพราะฉะนั้นเด็กๆเขียนให้ถูกนะ อ่า โอเคคำต่อมาคือคำว่าอะไรมอม้ารอเรือ มระกตอ่ามรกตเป็นอัญมณีชนิดหนึ่งที่มีสีเขียวเก่งมากปรบมือให้เลยเยี่ยมเลยครับอ่าต่อมาคือพอพาลอลิงอะไรเนี่ย พาสพาสอะไรพลาสติกนั่นเองครับเห็นไหมพาสก็คือสอเสือสะกดด้วยอ่ามาตราแม่กดนะครับก็คือสอเสือเก่งมากเลยลูกศิษย์ของครูปั๊มเก่งมากยาวเพิ่มขึ้นเด็กๆให้ทายอ่ะให้เวลาหนึ่งสองสามปอปารอเรือประละอ่ะหนึ่งสองสามครูปั๊มเฉลยเลยละกัน ติ๊กตอกติ๊กตอก อ่าประวัติศาสตร์วิหรือวิชาประวัติศาสตร์ของเรานั่นเองเก่งมากครับเด็กๆไหนลองยกมือให้ครูปั๊มดูสิครับว่าใครทายหมดใครทายถูกทุกคำเลยเย่เก่งมากครับ อ่ะทีนี้นะครับเด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาหนังสือหลักภาษาไทยป สาม เล่มหนึ่งหรือที่เรารู้จักกันนะครับก็คือเล่มโฟกัสนั่นเองเปิดไปหน้าที่เท่าไหร่ หน้าที่สิบเอ็ดเย่ดูดีๆนะว่าเล่มหนึ่งหรือเล่มสองหน้าที่สิบเอ็ดเล่มหนึ่งจะหน้าตาแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาทำพร้อมครูปั๊มเลยนะครับอ่ะ เรามาดู ข้อหนึ่งคำใดที่มีตัวสะกดเหมือนกันทั้งสองพยางค์ร้อนรนรวบรัดเรื้อรังโรคร้ายคำตอบคือ ร้อนรนครับเพราะสะกดด้วยแม่กลทั้งสอง พยางค์เลยเก่งมากครับเยี่ยมเลยครูปั๊มยกนิ้วให้อ่ะ ต่อไปคำใดมีมาตราตัวสะกดแตกต่างจากผู้อื่นครับแตกต่างกันนะ คือร่างกายนั่นเองครับเพราะที่เหลือเป็นอะไรครับเขาสะกดเหมือนกันทั้งสองพยางค์เลย คำว่าเสียหายมีตัวสะกดอยู่ในมาตราตัวสะกดในลำดับที่เท่าไหร่ อ่าก็คือแม่กอกากับเกยเสียยอยักษ์ไม่ใช่ตัวสะกดแต่ยอยักษ์เป็นสระนะครับอ่า ต่อไปข้อสี่เห็นไหมครับข้อสี่แตกต่างก็คือแม่กกกับแม่กงเก่งมากเลยครูปั๊มปรบมือให้เด็กๆเก่งมากเลยอ่าเรามาดูข้อที่ห้าครับที่รักลูกอ่า ข้อใดเป็นคำที่ไม่มี ตัวสะกด อยู่ในแม่กอกา คำตอบคือเก้าอี้ครับไม่มีตัวสะกดเก่งมากอ่าเราไปข้อที่หกครับข้อใดเป็นคำที่สะกดด้วยแม่กลและแม่เกย ก็คือสะกดด้วยนอหนูและยอยักษ์คำตอบคือ คุ้นเคยนั่นเองครั บ อ่าต่อไปข้อเจ็ดข้อใดเป็นคำที่มีตัวสะกดในแม่กลมและแม่กด กลมกับกดมอม้ากับดอเด็กละระวังนะระวังดอเด็กนะมันจะมีตัวอื่นนะครับที่อยู่ในมาตราแม่กดมาสะกดด้วยนะอ่าคำตอบคือ กอไก่คมชัดอันนี้ตรงตัวนะจะง่ายหน่อยอ่า ข้อแปดข้อใดเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดทั้งหมดอ่าก็คืออยู่ในแม่กอกาก็คืองัวเงียวอแหวนไม่ใช่ตัวสะกดยอยักษ์ไม่ใช่ตัวสะกดแต่เป็นสระเก่งมากครับลูกครูปั๊มปรบมือให้อ่า ข้อเก้านะครับหิ่งห้อยนะครับหิ่งห้อยอ่า เป็นมาตราตัวสะกดในมาตราไหนอ่าที่เหมือนกันนะครับอ่าดูซิคำไหน คือคำว่าเชิงชายเพราะสะกดด้วยแม่กงกับแม่เกยเหมือนกันเก่งมากครับครูปั๊มปรบมือให้เด็กๆป สาม ทุกคนเลยนะครับอ่าต่อไป ข้อที่สิบข้อสุดท้ายละข้อใดมีมาตราตัวสะกดเหมือนกับคำว่าสอบสวนก็คือสอบสวนอยู่ในมาตราแม่กบกับแม่กลคำตอบคือ สับเปลี่ยนนั่นเองครับโอเค เป็นอย่างไรกันบ้างครับเด็กๆทำถูกหมดทุกข้อเลยใช่ไหมล่ะเพราะเด็กๆเก่งอยู่แล้วนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ครูปั๊มก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็มาพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด็กๆอย่าลืมรักษาสุขภาพและตั้งใจเรียนในทุกๆวิชาด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเย้